สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆ จ้า สวัสดีตอนเช้า พาพี่น้องมาเบิ่งออกซิเจนให้สายตา เติมพลังให้สายตาด้วยธรรมชาติสีเขียว เช้าวันอาทิตย์เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาชมอุโมงค์ถั่ว ตอนนี้ได้เก็บผลผลิตได้กินหน่วยไปแล้วนะคะ ได้ตำแล้ว เป็นถั่วฝักยาวที่เฮาปลูกใส่ในถุงปลูกเด้อจ้า อันนี้อยู่ตรงหน้านี่ก็เป็นถั่วฝักยาวคือกันจ้าพี่น้อง แต่เป็นฝักยาวแบบไร้ค้าง ที่สามารถปลูกใส่ในกระถางได้นะคะ พื้นที่ประหยัดก็ปลูกได้ นี่กำลังแตกดอกออกวืนๆ อยู่พี่น้องพุ้นนะ นี่ หลังจากเมื่อวานได้เติมเปลือกไข่นะคะ เติมแคลเซียมให้เพิ่น ข้างบนก็จะเป็นถั่วฝักยาวแบบมีค้างเด้อ ที่อยู่ในอุโมงค์พี่น้อง สังเกตเบิ่งหน่วย เดี๋ยวนี้กำลังแตกออกวืนๆ พี่น้อง สะออนมาก แบบมีค้างนะคะ ข้างบนนี้แบบมีค้าง ได้กินหน่วยแล้ว 40-50 มื้อพี่น้อง แป๊บเดียว หลังจากที่ลงแบบไอ้ตอนปลูกไป ตอนนี้ก็ได้เก็บแล้ว นี่ เมื่อเดือนที่แล้วลงปลูกในอุโมงค์ เดือนนี้ได้กินหน่วยแล้วจ้า ฝักยาวหน่วยดกดกพี่น้องนะ แต่สะออนคือหยัง หน่วยเฮ็ดสากหลากอยู่ บรรยากาศในอุโมงค์ถั่วก็สิประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นพริกในท่อพี่น้อง พริกในวงท่อ เก็บหน่วยไปมื้อวานนี่ ดกดกหน่วยหลายหลาย เพิ่นว่าบักพริกเครือพี่น้อง พริกเครือ เมื่อวานนี้เก็บไปเรียบร้อยแล้ว หน่วยสุกสีแดง เหลือบ่หลาย สังเกตเบิ่งหน่วยพี่น้อง ดกแฮง สำหรับพี่น้องหลายคนเพิ่นก็สอบถามเข้ามาว่า เฮ็ดจั่งใดพริกคือบ่เน่า เฮ็ดจั่งใดพริกคือบ่โลน เดี๋ยววิธีการป้องกันอีหล่าก็สิลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ ว่าเป็นหยังอีหล่าเฮ็ดจั่งใดคือบ่โลน คือบ่ร่วงบ่เน่านะคะ เป็นวิธีที่ง่ายๆ เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่ง พี่น้องสามารถกดติดตามไว้แล้วก็เลื่อนเบิ่งได้เด้อจ้ะ นี่ ดกค่ะ ดกแฮง หน่วยหลาย ดอกหลาย เติมแคลเซียมมื้อวานนี่ก็คือเปลือกไข่ให้เพิ่น นี่จะเป็นบรรยากาศสวนหมากจ้ะ บรรยากาศสวนหมาก บ่อน้ำนะคะ เมื่อคืนฝนตกจ้ะพี่น้อง บ้านใดฝนตกแน่ บ้านอีหล่าฝนตก ก็บ่ถึงกับว่าแฮง แต่ก็ตกนะคะ โอ้ สำหรับเช้านี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่สวนเพียงเท่านี้จ้า ถ้าไผชื่นชอบบรรยากาศดีๆ จั่งซี้ก็กดติดตามไว้จ้ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งสวนทุกๆ เช้าว่ามีหยังอัปเดตแล้วก็เปลี่ยนแปลงบ่ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า